สมาธิภาวนาตามหลักของพระพุทธเจ้านั้น ท่านฝึกสอนให้อบรมสมาธิเพื่อให้จิตสงบนิ่ง จิตจะสงบก็สงบเอง จะรู้ก็รู้เอง แล้วก็ไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสและอารมณ์ จุดที่เราควรจะระมัดระวัง เราอาจจะได้รับคำแนะนำว่า เมื่อทำสมาธิจิตให้สงบสว่างลงไปแล้ว ให้ส่งกระแสจิตไปติดต่อกับวิญญาณในเบื้องบน ให้เอาวิญญาณพระพรหมบ้าง วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายบ้าง ให้มาช่วยจิตให้มีสมาธิ ให้สมาธิให้ฌานให้ญาณแก่กล้าขึ้น เกิดมีการเป็นการประทับทรง สภาพจิตจะเปลี่ยนสภาพไปทันที กลับมีอาการอึดอัดแน่นในจิตในใจ จิตไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะตกอยู่ในอำนาจของสิ่งที่เข้ามาแทรกสิง อันนี้เรียกว่าสมาธิที่ดำเนินไปในทางที่ผิด